สวัสดีครับ ได้มาเจอกันอีกแล้วในวันพุธวันนี้ครับผม วันนี้ผมอยากจะมา พูดคุยกับคุณในเรื่องธรรมะธรรมโมอีกเหมือนเดิมนั่นแหละครับผม ผมอยากจะถามคุณว่า พระอัครสาวกฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาของพระพุทธเจ้านี้คือใครครับผม คุณพอจะรู้จักไหมครับผม พระอัครสาวกฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาของพระพุทธเจ้านะครับ พระโมคคัลลานะ เป็นพระอัครสาวกฝ่ายซ้าย ส่วนพระสารีบุตรเป็นพระอัครสาวกฝ่ายขวาของพระเจ้า ทั้งสองคนนี้เป็นพราหมณ์หนุ่ม เอ่อเป็น ลูกของ นายบ้านก็คือเป็นลูกถ้าบ้านเราก็คือเป็นลูกของผู้ใหญ่บ้านนี่แหละ และก็อยู่บ้านใกล้กันด้วย นะ ทั้งสองนี้เป็นเพื่อนเป็นสหายกันมาตั้งแต่ ตอนเป็นหนุ่มๆวันหนึ่งพากันไปดูมหรสพ ต่างๆนะ การแสดงการละเล่นต่างๆเอ่ออยู่ที่ ภูเขาคิชกูฏนั่นแหละ นะไปดูแล้วก็เกิดไม่มีอารมณ์ ไม่มีความต้องการอยากจะดู ไม่สนุกพูดง่ายว่าไม่สนุก คนเราก็แค่นี้เองตายไปแล้วไม่รู้ว่าจะมีอะไร เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ก็เลยพากันพูดว่า ดังนั้นเราไป หาที่อื่นเถอะไปอยู่กับที่อื่นเถอะ แต่ก่อนสองคนนี้อยู่กับอาจารย์ สัญชัย อาจารย์สัญชัยเวรัตบุตรนะ เป็นสำนัก สำนักปรัชญาต่างๆนี่แหละ แต่ก็ไม่สามารถที่จะสอนให้บรรลุธรรมอะไรได้ ทั้งสองคนนี้ก็เลยนัดแนะกันบอกว่าถ้า ได้พบอาจารย์ดี ยังไงพวกเราก็ค่อยพากันไปอยู่กับอาจารย์คนนั้นนะ ไปอยู่ครูคนนั้นนะ ในวันหนึ่ง พระสารีบุตร ตอนยังเป็นหนุ่มอยู่นะยังเป็นชายหนุ่มอยู่นะ ได้ไปพบกับพระอัสสชินะ ซึ่งเป็นสาวกของพระเจ้าในปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั่นแหละเป็นองค์สุดท้าย เป็นองค์ที่ห้า กุณฑัญญะปัปปะภัททิยมหานามะอัสสชินั่นแหละ ได้ไปพบพระอัสสชิกำลังบิณฑบาต อยู่ในเมืองราชคฤห์นะ มีกิริยามารยาทเรียบร้อยมากโกนผม ใส่ผ้าเหลือง น่าเคารพนับถือมาก หลังจากบิณฑบาตแล้ว สารีบุตรนี้ก็เดินตาม พระอัสสชิไป ไปที่ท่านก็จะไปฉันภัตตาหารนั่นแหละได้ภัตตาหารแล้วไปฉันภัตตาหารอยู่ที่ใต้ต้นไม้หรืออะไรนี่แหละ นะเพราะแต่ก่อนนั้น ได้อาหารมาแล้วก็มาฉันภัตตาหาร ไปรูปเดียวนะในสมัยก่อนไม่ใช่เดินทางไปหลายรูป แล้วก็หลังจากท่านฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปฟังธรรมจากท่าน นะ พระอาจารย์ชีก็บอกว่า ไม่มีความรู้อะไรในธรรมธรรม เพราะว่าบวชใหม่ ยังไม่มีความชำนาญในการเทศนา ส่วนสารีบุตรเนี่ยชายหนุ่มนี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก ขอให้พูดแต่หัวข้อย่อๆก็พอ ถ้ายังยังไม่แตกฉานในธรรมนะ พระอาจารย์ชีก็บอกเทศว่าธรรมเราใดเกิดแต่เหตุ พระศาสดาตัดเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น พูดถึงพระศาสดาก็คือพระพุทธเจ้านั่นแหละ อะไรมีเหตุสาเหตุขึ้นมาพระพุทธเจ้าบอกว่า มันต้องมีสาเหตุ นะ เรื่องราวต่างๆมันต้องมีสาเหตุเราตัดเหตุแห่งมันซะ เราระงับเหตุของมันซะ เรื่องมันก็ไม่เกิดขึ้น นะอันนี้ธรรมะย่อๆปรากฏว่าสารีบุตรนั้นเป็นชายหนุ่มนั้นได้บรรลุโสดาบันเลย หลังจากนั้นก็กลับไปบอกเพื่อนก็คือโมคคัลลานะนี่แหละ ไปบอกเพื่อนที่อยู่สำนักของอาจารย์สัญชัยเนี่ยแหละบอกว่าเพื่อนพูดให้เพื่อนฟังเพื่อนก็ได้บรรลุโสดาบันเหมือนกันนะ พูดให้ฟังแค่นั้นแหละได้บรรลุโสดาบันเหมือนกันแล้วก็ชวนอาจารย์สัญชัยเวรบุตร ไปอยู่กับสำนักของพระพุทธเจ้าแต่อาจารย์สัญชัยบอกว่า คนในโลกนี้คนฉลาดกับคนโง่ อะไรมากกว่ากันถามถามสารีบุตรนะ สารีบุตรก็บอกว่าคน โง่มีมากกว่าคนฉลาด สัญชัยเวรบุตรก็บอกว่า ถ้างั้นสารีบุตรไปอยู่ สำนักของพระพุทธเจ้าซะ ส่วนเราก็จะอยู่นี่แหละเพราะ มีคนโง่มันมาก ก็จะอยู่กับคนโง่สอนคนโง่ก่อนเท่านั้นนี้แหละก็ไม่ไป แล้วก็มีผู้ติดตามไปประมาณสองร้อยกว่าคน นะอยู่ในสำนักนี้ตามสารีบุตรและโมคคัลลาไป ไปบวชอยู่สำนักของพระเจ้าในที่สุดต่อมาสารีบุตรก็ได้เป็นอัครสาวกเบื้องขวาส่วนโมคคัลลาก็ได้เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระเจ้า นี่แหละคือความเป็นมาของ สาวกฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาของพระเจ้าก็มีแค่นี้แหละขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ